หลังจากที่เราออกจาก นายพรานคลองมาแล้วนะคะ ประมาณ
ครับ ออกนี่น้ำ
เอาน้ำให้นายพรานออกก่อนนะคะ ประมาณสัก 4-5 นาทีนะคะ เราก็มาเจอ โพนเขาเรียกอะไรวะภาษาไทย เอาพุ่มไม้ใหญ่นะคะ นี่มันจะมีผึ้งอยู่2รังนะคะ ข้างหลังเราคือพรานชิดกำลังตัดเอาอยู่ในกอไผ่ อันนี้นี่เราจะซูมให้ดูนะ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่นน่ะดำๆน่ะทุกคนเห็นปะ ตากล้องไม่สามารถปีนขึ้นไปได้นะ นี่ นายพรานบอยเรากำลังจะปีนขึ้นไปเอานะคะ
ไต่เท้า
วันนี้ผึ้งสูงมากเลยนะคะรังแรกก็สูงรังที่2ก็สูงนะ มือสั่นนิดนึงนะคะตากล้อง นี่นายพรานของเรา รังนี้เอาโดยนายพรานบอยนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปส่องนายพรานคิดที่อยู่ข้างหลังนะคะ เอากอไผ่ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ ข้างหลังเรานี่คือนายพรานชิดนะคะ น้องใหม่ของเราวันนี้นะคะ น้องใหม่ปีนี้นะคะ แต่เขาเป็นพรานหาผึ้งทุกปีแหละ แต่ว่าปีนี้เพิ่งมากับเรานะคะ อึบอึบตากล้องสู้ชีวิต
ยังไม่ทานถึงเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอึบ นายพรานชิดสายโหดนะคะ ไหนสายนิ่ม
พี่
ไม่
กลางก่อเลยนี่
ป๊อดโอ้เห็นอยู่ เรามองด้วยตาเปล่าเห็นนะคะ แต่เราไม่สามารถซูมให้ทุกคนเห็นได้มันบังกอเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนวันนี้เราจะพาเข้าป่าหามิ่มกับนายพรานบอยอีกแล้วนะคะ ป่าที่เรามาคือป่าทามนะคะ นี่เรากำลังจะไปนะ เราเจอผึ้งข้างทางนะคะ เราก็เลยจอดแวะเอาสักหน่อยนะคะ เจอมิ้มข้างทางนะคะรังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวให้นายพรานบอยเราปีนขึ้นไปเอานะคะ ส่วนทางนู้นนู่นนายพรานคิดนะคะ ได้หามาไปแล้ว1รังนะคะ เดินออกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอนายพรานเราปีนขึ้นไปเอามิ่มนะคะ ข้างบนนู้นนะคะ ทุกคน วันนี้เราพาเข้าป่าหามิ่มอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะข้างบนนั่นลองซูมให้ดูนะคะ แต่มองด้วยตาเปล่ามันเห็นอยู่นะ ไม่เห็นนะคะ มันอยู่สูงนะคะ เดี๋ยวรอนายพรานบอยเอาลงมาก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่สูงนะคะ เราก็ต้องฟันกิ่งลงมานะคะ มิ่มจะอยู่ข้างหน้านายพรานนะคะ ดูฟันแล้วนะคะ ฟันแล้วนะคะ ดึงลงดึงมาหาตัวเลยนะคะ มิ่มหลังนี้มันอยู่ปลายแต่หัวน้ำหวานเต็มนะคะ ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แต่ว่าหัวน้ำหวานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ วันนี้เราจะไปคั้นส่งลูกค้ากันนะคะ วันนี้เรามีออเดอร์ แล้วนะคะ ตอนเย็นวันนี้เราจะกลับเย็นๆหน่อยนะคะ เราจะเอาไปคั้นหัวอย่างเดียวเลยเราไม่ได้ขายรังนะคะ เพราะลูกค้าทักมาถาม แล้วก็มาสั่ง น้ำมิ้มกับเรา หลายขวดเลยค่ะเราต้องหาให้ออเดอร์เขานะคะ นายพรานของเรากำลังตัดอยู่นะคะนะ เป็นมิ้มตะกร้อนะคะเป็นตะกร้อเป็นมิ้มตะกร้อแบบที่ว่าไม่ค่อยมีลูกแต่ว่าหัวน้ำหวานอูดปูดนะคะใหญ่มากเลยนะคะหัวน้ำหวานใหญ่เกินตัว ใหญ่เกินตัวมันจะใหญ่กว่าหำหมานิดนึงตะกร้อนะคะ หำหมาก็เท่ากำปั้นเนาะทุกคน
มิ มตะกร้อมันจะเน้นหัวน้ำ
ใช่ใช่มิ้มตะกร้อเน้นหัวหน้ำตะกล้องผ่าไปรับ มิ้มนะคะ ทุกคนเห็นไหมอึ๊บอึ๊บ นี่โอ้หนักมากเลยนะนี่หัวน้ำปิดๆเลยนะคะนี่ นี่หัวน้ำปิดๆเลยนะคะนี่โอ้ เห็นเล็กๆอย่างนี้นี่ ใหญ่กว่าหำหมานะคะนี่เดี๋ยวหาแสงกัน นี่หัวน้ำดูหัวน้ำดูค่ะทุกคนนี่ง่วนก็มีนิดเดียวนะคะนี่ให้ดูใกล้ๆนะมันไม่เน้นลูกนะคะมิ้มตะกร้อเนี่ยไม่เน้นลูกนะคะแต่มันเน้นหัวน้ำนะคะนี่ทุกคนดู หัวน้ำปิดๆเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาลงตะกร้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆต่อไปของพวกเรานะคะพวกเรานายพรานหามิ่ม
สวัสดี
2นายพราน3นายพรานวันนี้มา3นะคะพรานมาดพรานบอยและพรานชิดน้องใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันขออนุญาตเอาผึ้งลงตะกร้าก่อนนะคะอ่ะนายพรานถือ ตัดออกเลย เอามิ้มลงตะกร้าก่อนนะคะนี่ตะกร้าของเรานะคะ
อากาศร้อนใส่ชุดพรางไม่ได้
มิ้มลงตะกร้าเลยจ้า เรามาต่อนายพรานคิดนะคะอยู่กลางกอเลยเราไม่สามารถ ซูมเข้าไปให้เห็นได้นะคะเพราะมันอยู่ในหลืบในซอกนะคะ ภาษาไทยแปลว่ามันอยู่ในซอกนะคะในหลืบภาษาอีสานภาษาไทยแปลว่าอยู่ในซอกลึกๆเดี๋ยวนายพรานของเราเข้าไปเอาเสร็จแล้วเรา จะให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เรากลับไปที่นายพรานบอยข้างหลังนะคะ
เดี๋ยว
เรามาต่อนายพรานบอยนะคะฝั่งนี้นะคะ
เอามาเอา ไปข้าง วัน
คุ
มีโตอยู่กับมันเด้
ยกันขามโพ้นเนาะโพ้นเดี๋ยวนู่นนะคะนายพรานบอยเอาอยู่บนต้นไม้นะคะ มิ้มนายพรานบอยสวยมากเลยทุกคนเห็นแต่ด่างขาวๆนะออกลูกมันออกไปชุดหนึ่งแล้วนะคะแต่มันเหลือขอบๆมันก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวรอดูตอนนายพรานเราเอาลงมานะคะ ผึ้งสูงมากเลยวันนี้ นายพรานมาดล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะไปหาดูข้างหน้านะคะทุกคนไป นั่นแหละดูตามพุ่มไม้พุ่มอะไรนี่แหละ เผื่อพรานคองเขาหาไม่เจอนะคะพรานมาดมันบอกตาใครตามันนะตามันใหญ่กว่าเขามันบอกว่าอย่างนี้นะคะ ตาใครตามันจริงๆนะคะ
เขาได้ผึ้งหลวงเขาก็กลับแล้ว
ฮะ
เขาได้
เขาได้
อะไรพี่บอย
ผึ้งหลวงเขาก็สบายแล้ว
เพิงเด้ พรานคองได้เพิงนะคะได้ผึ้งหลวง
ไม่ใช่หรอกไอ้ตัวนี้เขาก็เห็นอยู่หรอกแต่เขาไม่เอา
บอคิดกลัวว่าเห็น
ฮะบอได้ก่อนนี่
เนี่ยห้างเนี่ยถ้ามันเห็นในกอมันต้องเห็นห้างนี้
บอคันบ่เห็นทางนั้นก็คือบ่เห็นนะเขาส่วนหลายเขาสิเขากอไผ่เลยนะ
แมนเขาบอกเขาโพ่น ให้ยาว่าพื้นเขาเด้อนี่มันออกช่องได้ มันกับเขามาซองกูอยู่เด้อ <laughs> กูเขาไปซองเขาอยู่เด้อ <laughs> บ้านเดียวกันทำช่อง YouTube ด้วยกันนะคะ เราส่องเขาเขาส่องเรานะคะ <laughs> เราเว้าพื้นเขาไม่ได้นะ <laughs> มันออกอากาศนะคะทุกคนนายพรานบอยตัดแล้วนะคะ
อ้าวโดนอะไรระบาดเนี่ย
โมตะค่าฝอยนะคะ ไหนโชว์ผึ้งหน่อยบนต้นไม้น่ะ โอ้ สวยอยู่ลูกออกไปหนึ่งนะคะเดี๋ยวตากล้องพาไปรับผึ้งกับนายพรานนะคะ F9 นี่ชัดดีว่ะ
ถึงปะ
โอ้รับไม่ถึงดอกนะคะหนุ่มมันอยู่สูงโพด ใจเย็นๆลูกพังไม่เป็นไรย้ายหัวแตก <laughs> เราจะไปคั้นให้ออเดอร์ลูกค้าไม่ถึงค่ะไม่ถึงดูมือตากล้องดีคะสั้นๆกระตัดล็อตนะคะ ไม่ถึงค่ะไม่ถึงคาบค่ะ
เอาละ
ลงมาอีกอะไร ดูความทุลักทุเลนะคะผึ้งอยู่สูงนะคะ นี่ เอาแล้วคาบลงมาแล้วครับทุกคน เอาแล้วครับทุกคน ต้นสะเดานี่ก็ผุนะคะเถาวัลย์มันเลื้อยขึ้นไปอยู่นะคะ ต้นสะเดานี่ไม่ใช่ว่าต้นสะเดาเป็นๆนะมันผุแล้วนะคะ ทุกคนดู มันตายแล้วนะคะพูดง่ายๆเนี่ยมันตายแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเดมาเดมาเดมา เดมาเดมานั่นแหละโอ้โหแหว่งไปนิดนึงนะคะ
ต้องทุลักทุเล
<laughs> หน่อยนึงไม่เป็นไร ดูนะคะทุกคนสวยอยู่นี่ เราจะไปคั้นน้ำมันนะคะ อาทานพานบอยแต่งกิ่งข้างๆออกให้หน่อยจะไปใส่ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราเอาผึ้งไปใส่ตะกร้าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่พานชิดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้พวกเรานายพรานด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะคะ แล้วทุกคนจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราเอาผึ้งไปใส่ตะกร้ากันก่อนนะคะเรามาต่อพานชิดกัน เรามาต่อที่พานชิดนะคะกอไผ่นะคะตอนนี้ตากล้องเดินไปเดินมานะคะ
ใช่ขาขาดใช่บ่ได้
โอ้ดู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 ทุกคนดูโอ้สวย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  เดี๋ยวไปรับผึ้งเขาก่อนนะคะ โอ้ มาแล้วนะคะพานคิดนะคะโอ้เอาแม่มาให้เราด้วยนะคะมันแม่นบ่ละ
บอกว่ามันบ่
พานคิดเอาแม่มาด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ ตั้งนานว่ามีค้อนตัวนี้
นะ มันมีคอนมันกำคอนดิ นี่ละน้ำมันเลยแตกจังวะ
นี่สามหัวมันปลาเอาโอ้ดูทุกคน โอ้รังนี้ลูกยังไม่ออกเลยนะคะลูกเต็มปิบเลยนะคะ
โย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 
แต่หัวแตกไปนิดนึงแหว่งไปหน่อยนึงเดี๋ยวเราปะเอานะคะ นี่ดูทุกคนหัวน้ำใหญ่มากเลยโดยพานคิดนะคะ
อยู่กลางของมันยืนบ่หอ
นี่เอาแม่มันมาให้ทุกคนดูด้วยนะ นี่ มันย้อนแสงนะเดี๋ยว พานเรายังลงมาไม่ได้เลยนะคะ อึ๊บอึ๊บหูสวยมากเลยอ้าว นายพานเคาะออกนะคะ จะต้องถอยสักหน่อยหนึ่งนะ เอาแล้ว ขาวสวยมวยอึมนะคะรังนี้ โดยนายพานชิดสายโหดนะคะ ลูกสวยมากเลยขาวสวยมวยอึม เอาไปใส่กระตาไงเลยทีเดียว เราจะผึ้งไปใส่ตะกร้านะคะ ขอตาบผึ้งก่อนนะคะ <laughs> หัวแหว่งนะ เอ้ย แหว่งนะคะหัวแหว่ง
อยู่เล็กปวดมันงามมันไง
ปิดหัวน้ำหวานมันเทคนิคนะคะเพื่อไม่ให้น้ำหวานมันไหลออกเวลาเราใส่ตะกร้านะคะเราต้องเอารังอ่อนมันนะคะมาปิดมันไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเราเอาไปนอนใส่ตะกร้าแล้วน้ำผึ้งมันจะหยดเสียดายนะคะ นี่เรียบร้อย เนียนกริบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ไหนขอถ่ายรูปหน่อยสิคะอ่ะเดี๋ยว อ่ะโชว์ผึ้งหน่อย1 2 3แชะ1 2 3อีกท่านึงเอาผึ้งไว้ข้างหน้า1 2โอเคไปเราจะผึ้งใส่ตะกร้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามพวกเราด้วยนะคะนายพรานหามิ้มนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันป่าต่อไปนะคะเอาผึ้งลงตะกร้าก่อนนะคะ